เอาละครับ ทบทวนนิดนึง เพราะว่าผมให้การบ้านใช่ไหมให้แต่ละคนนะครับ ให้แต่ละบุคคลให้อาจารย์ให้ครูแต่ละคนนั่งครุ่นคิด นะครับ ทบทวน สิ่งที่เราเรียกว่า timeline นะครับ ตั้งแต่ปี 50 จนถึงเดี๋ยวนี้ว่าได้ทำอะไรมาบ้าง โดย แกนนอนเนี่ยเป็นเรื่องของเวลา แกนตั้งเนี่ยเป็นเรื่องของความสามารถหรือปัญหา อาจจะเป็นนับ 10 สมมติว่าเป็น คะแนนเต็ม 10 นะ ที่ทำมาเนี่ยได้พัฒนาความรู้ได้ใช้ความรู้ได้มีเครื่องมือ มีเทคนิคหรือมีทฤษฎีอะไรที่เอาไปใช้ในการทำงานใช่ไหมครับ ให้แต่ละคนได้นั่งครุ่นคิด แล้วก็ได้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่แต่ละท่านได้ ไปทำ นะมีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วเราก็บอกว่ากิจกรรมอาจจะไม่ใช่กิจกรรมเดียวนะ เพราะมีกิจกรรมบางอย่างทำแล้วก็หมดไปหยุดไปก็มีกิจกรรมใหม่เพิ่มขึ้นก็ให้ขึ้นไป ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างของแต่ละท่าน แล้วก็ มีปัญหา นะ มีปัญหาอะไรต่างๆบ้างที่เราเผชิญ เป็นปัญหาภายในโรงเรียน เรื่องการโยกย้ายผอ.ก็ดีปัญหาครูแกนนำย้ายก็มีหรือปัญหาจากภายนอกจากชุมชน จากอบต.รู้จักอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาก็มีเราก็จะได้เห็นภาพ ทั้งหมดที่ท่านเผชิญโดยประมาณที่ให้ทำกันไว้แต่ละคนนะ ทีนี้ ตอนนี้ เรากำลังใช้ แต่ละคนเนี่ย เอา timeline ของตนเองมาแชร์ร่วมกัน เพราะบางคนเขาอาจจะมีมุมมองมีการตีความมีเห็นปัญหาไม่เหมือนกันจริงไหม นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมอง มีสิทธิ์ที่จะตีความ ตามความเข้าใจของตนเองอยู่ เพราะฉะนั้นถึงเวลานะครับที่เราเป็นทีมเนี่ยจะต้องมองอะไรครับสายตาของทีม ให้แต่ละคนเนี่ยนะครับ ได้นำ timeline ของตนมาแชร์กัน ในกลุ่มให้ฟังว่าตัวเองมองปัญหาอย่างนี้ เห็นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็จากการทำแต่ละคนแต่ละคนก็ให้ทำขึ้นมาเป็น1แผ่นของโรงเรียนเลย ระดมสมองกันเป็นของโรงเรียนเป็น timeline ของโรงเรียนเอง ทีนี้อาจจะมีโรงเรียนบางโรงเรียนซึ่งไม่ได้มาทำแบบฝึกหัดนี้เพราะมาสายมาตอนดึกแล้วใช่ไหมครับ ท่านก็ระดมสมองกันสดๆเลย เอาเป็นของโรงเรียนไปเลยนะครับ ส่วนโรงเรียนใดที่แต่ละคนได้ทำอันนี้แล้วก็เอาให้แต่ละคนได้แชร์ ให้แชร์ทีละคนทีละคนคนละ2 นาที3 นาที เสร็จแล้วก็ระดมสมองกันให้เป็นของโรงเรียนนะครับ โดยใช้กระดาษ flip chart 1แผ่นหรือ2แผ่นก็แล้วแต่ท่าน ถ้าท่านมีเรื่องเล่าเยอะท่านก็ใช้2แผ่น ถ้าท่านมีเรื่องเล่าน้อยท่านก็ใช้แผ่นเดียว และพยายามใช้ให้มีหลายสีสันหน่อยจะได้เห็นง่ายนะครับ เล่าทีละคนทีละคนฟัง เพราะหัวใจของการเล่าทีละคนทีละคนแต่ละคนมี timeline ตีความไม่เหมือนกันมันน่าสนใจเราจะได้ฟังซึ่งกันและกันจะได้เห็นความคิดของ อาจารย์ของครูแต่ละคนนะครับเราจะได้เห็นซึ่งกันและกันนะ เป็นการฝึก team learning ไปในตัวเราเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีมครับ
3ห่วง2เงื่อนไขนี่ก็คือนำไปวิถีกระบวนการคิดลงสู่ภาคปฏิบัติด้วยไม่ใช่คิดได้อย่างเดียวพอเขาคิดแล้วเด็กก็ทำไม่เป็นอย่างเงี้ยพอคิดแล้วก็ต้องทำดังนั้นเลยมีเริ่มมีกิจกรรมหรือเรียกว่ามีฐาน มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้เด็กได้เรียนรู้ในกิจกรรมนั้นๆในเรื่องของหลักปรัชญานักเรียนก็เริ่มมีกิจกรรมการเรียนรู้ดังนั้นเราเลยมีฐานเยอะแยะมากมายเราก็เลยมามีการประชุมอบรมกันเราก็คุยกันเสร็จแล้วเราก็สร้างเป็น ฐานการเรียนรู้อย่างชัดเจน รวมทั้งหมดเราก็เริ่มมีฐานการเรียนรู้มากถึง36ฐาน ซึ่ง 36 ฐานถูกต้อง36ฐานเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างฐานการเรียนรู้ที่แบบชัดเจนนะครับ
ในปี54 เนี่ยนะคะ
ย้อนไปปี50ถึงปี52เนี่ย มันคือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของครูทุกคนในโรงเรียนที่เขาคิดกัน ว่าคือเกษตร แต่เริ่มปี53 54คุณครูเขาเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วเริ่มเปลี่ยนไปใช่ไหมครับเริ่มบอกว่าเอ้ยศูนย์สังคมก็เป็นฐาน ภาษาไทยก็ใช่ภาษาอังกฤษก็ใช่ ดังนั้น8สาระการเรียนรู้เริ่มมองเห็นตรงนี้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปี255เราก็เป็นฐานอย่างชัดเจนแล้วเริ่มมีการหนุนเสริมมีการช่วยเหลือจากทีมพี่เลี้ยง แล้วก็ มหาลัย เชียงใหม่ ทีมพี่เลี้ยงคือทีมพี่เลี้ยงนี่คือ โรงเรียนปริ้นโรงเรียนแม่พริก มหาลัยเชียงใหม่สยามกัมมาจลสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นี่คือทีมพี่เลี้ยงที่ ช่วยเหลือในเรื่องของฐานให้จับต้นจนปลายหรือเราเรียกว่าจับกระบวนการของฐานการเรียนรู้เนี่ยให้มันเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงชัดเจนขึ้นปัญหาและอุปสรรคแรกๆอย่างที่พูดถึงเมื่อกี้ทุกคนมีความคิดว่าเกษตรคือ เศรษฐกิจพอเพียงซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ย คุณครูทุกคนเขาเข้าใจอย่างเดียวคือการพึ่งตนเองไม่ใช่คุณครูนะครับทั่วประเทศจะเข้าใจเหมือนกันเลยดังนั้นปัญหาตรงนั้นก็คือสื่อ หรือความองค์ความรู้ที่ทุกคนได้รับมาเขาชี้ไปที่เกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นทุกคนก็เลยมองว่าปี50ถึง51ถึง52เนี่ยทุกคนก็ยังมองว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่พอปี52ก็จะมีกลุ่มครูนะครับกราฟจะสังเกตเห็นว่ากราฟจะเริ่มลดความเข้าใจเริ่มลดลงมาทุกคนเริ่มสนใจ เริ่มสนใจปัญหาก็เริ่มลดลงพอปัญหาเริ่มลดลงแล้วก็จะมาอยู่นิ่งที่ 52 นี่คุณครูแปลสาระการเรียนรู้ไปขับเคลื่อนด้วยกันแต่ตรงทำไม52 53 54ถึงมีปัญหาอุปสรรคขึ้นแล้วก็มีลงด้วยดังนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงของรอยต่อ 52 53 54 คือครูที่ไปขับเคลื่อนกับเราเนี่ยมีการเคลื่อนย้าย อย่างสมมุติว่าครูภาษาไทยอยู่กับเราได้ประมาณครึ่งปีไปเรียนรู้กระบวนการตรงเริ่มต้นนี้นะแล้วเขาก็ได้ย้ายพอย้ายเสร็จคนใหม่ก็เข้ามาคนใหม่เข้ามาก็จับต้นชนปลายได้น้ำมาปีอะไรนะ54ใช่ไหม จะเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยน้องน้ำนี่จะมาปี54ก็จะมาต่อยอดกับคุณครูเก่าเขาอีกดังนั้นการขับเคลื่อนตรงนี้มันก็เลยมีปัญหาอยู่ที่การความเข้าใจของครูแต่ทำไมกราฟปัญหาไม่ลงมาต่ำ เพราะว่าเด็กนักเรียนไม่ได้ลงด้วยเด็กนักเรียนซึมซับเด็กนักเรียนจะซึมซับไปกับการเรียนรู้ไปกับครูดังนั้นถึงแม้ว่าคนใหม่มาคนใหม่ถ้าคนใหม่เข้าใจครูคนใหม่เข้าใจครูคนใหม่ก็สามารถถ่ายทอดให้เด็กได้เลยเพราะว่าเด็กมีพื้นฐานจากการเรียนรู้มาก่อนแล้วอาจจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ปัญหาที่อย่างตัวเองที่เขียนเข้ามาเนี่ย
อะไร
คือความไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจ ของนักเรียนเนี่ยจริงๆมันก็ลดลงนะ ในเรื่องของปัญหาเรื่องการไม่เข้าใจ มันลดลงแต่ปัญหาที่กำลังจะมีและจะเพิ่มขึ้นก็คือการภาระงานของครู อันเนี้ยที่การที่เป็นศูนย์ซึ่งยอมรับว่ามันกระทบ นะคะมันกระทบตรงที่ หนึ่งคือ ตัวครูที่ออกไปเป็นวิทยากรอย่างครูแกนนำอย่างครูสิริขวัญสองคือการที่คนเข้ามา เราเป็นศูนย์รับคณะศึกษาดูงานการกระทบมีแน่นอนทีนี้เมื่อมีการกระทบการเปลี่ยนแปลงของเราก็คือวิธีการหาวิธีการแก้ปัญหา การจัดระบบในการแก้ปัญหาว่า ทำยังไงถึงจะให้ มีปัญหาให้น้อยที่สุดกระทบทำให้กระทบกับการเรียนการสอนซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเราให้น้อยที่สุดนะคะหนึ่งวิธีการแก้ปัญหาวิธีการหนึ่งก็คือการจัดช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่เหมาะสมหมายถึง วันอังคารตอนบ่ายที่ว่าเป็นกิจกรรมเป็นคาบของกิจกรรม นะคะ
ต่อมาก็ได้รับคำสั่งให้ย้ายมาอยู่สันติมาอยู่ที่เฉลิมพระเกียรตินะคะ ในเดือนพฤศจิกา53ก็เป็นนั้นว่าตัวผู้บริหารเองเนี่ย ถามว่าเรื่องความพอเพียงเนี่ยสถานศึกษาพอเพียงเนี่ยมีความรู้ขนาดไหนยังไม่ชัดเจนนะคะ เมื่อไม่ชัดเจนพอเข้ามาอยู่ในโรงเรียน ก็จึงได้เริ่มศึกษานะคะศึกษา ความก้าวหน้า ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยว่าดำเนินการในเรื่องของพอเพียงไปถึงไหนนะคะ ศึกษาทุกด้านเลยตั้งแต่คุณครูนะคะคุณครู แล้วก็กิจกรรมในโรงเรียน ตัวลูกนักเรียน ก็ได้พบปัญหาว่า ขณะนี้คุณครูที่เป็นแกนนำเนี่ยย้ายนะคะย้ายไปเกือบหมด ก็ทำให้การดำเนินการในตรงนี้หยุดชะงักนะคะก็เลยบอกคุณครูสิริขวัญว่าต้องมาเริ่มนะเริ่มสร้างคนใหม่นะคะบอกสิริขวัญกับวิชาการเนี่ยให้เริ่มสร้างคนใหม่ เขาก็เสนอกิจกรรมที่จะ ดำเนินการเพื่อความ ต่อยอดตรงนี้นะคะด้วยการไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนวิสรยันก่อนนะคะ เริ่มจากศึกษาดูงาน จากนั้นก็เอามาขยายผลนะคะขยายผล สู่ครูแกนนำนะสู่ตัวนักเรียน แล้วก็ออกไปจัด คือจัดการกิจกรรมสัมมนาอบรมนอกโรงเรียนที่ไหนเนี่ยเราจะให้ไปทุกครั้งนะคะเพื่อไปรับ ความเคลื่อนไหวตรงนี้มา และเมื่อรับมาแล้วต้องมีการขยายผลทุกครั้งนะก็เลยทำให้โรงเรียนเนี่ยทั้งตัวผู้บริหารตัวครูตัวนักเรียนเนี่ยเริ่มรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็มา ถึงจุดที่จะต้อง ประเมินศูนย์การเรียนรู้นะคะในปี 55 ก็เริ่มการศึกษานะเริ่มศึกษาเกณฑ์ก้าวหน้านะคะเกณฑ์ก้าวหน้าของการประเมิน แล้วก็ พัฒนา กันอย่างจริงจังเลย ก็มีการอบรมให้ความรู้ครูทั้งโรงเรียนนะโดยพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะโดยพี่เลี้ยงแล้วก็มีการประเมินภายในจาก มหาวิทยาลัย เชียงใหม่พร้อมทั้งมูลนิธิสยามกัมมาจลนะคะประเมินรอบที่1แล้วเราก็วิเคราะห์ผลการประเมินแล้วก็พัฒนาปรับปรุงแก้ไข จนกระทั่งประเมินรอบที่2นะคะรอบที่2ก็ประเมินโดยคณะของคุณศศินีเนาะของคุณศศินีนะคะบวกกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ครั้งที่2เรียบร้อยก็วิเคราะห์ผลการประเมินและพัฒนาปรับปรุงเหมือนเดิมนะแล้วก็นิเทศนะเพิ่มความนิเทศเข้าไปนะนิเทศอย่างเข้มข้น จนเรารับการประเมิน จริงในวันที่1มีนาคมนะคะพร้อมรับการประเมิน1มีนาคม แล้วก็ผ่านการประเมินเมื่อวันที่ประกาศผลวันที่29มีนาถ้าจำไม่ผิดนะคะ29มีนาเป็นศูนย์ที่29ของประเทศ
เยอะใช่ไหมคะ และส่วนกิจกรรมของพี่วินอยู่เส้นไหนคะ เส้นปะเหรอคะกิจกรรมเนี่ยค่ะผอ.อย่างเช่นที่กิจกรรมเนี่ยมีแค่เกษตรก็คืออยู่ในระดับ2ถ้าเปรียบเทียบกับ 80% แต่เราพัฒนากิจกรรมลงเข้าสู่การเรียนการสอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเข้าสู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนแล้วก็เข้าสู่ทุกกิจกรรมรวมทั้งการดำเนินชีวิตในโรงเรียนด้วยก็กราฟก็เลยขึ้นสู่ระดับสูงค่ะในส่วนของกราฟเส้นกิจกรรม
กิจกรรม
ค่ะก็จะขึ้นไปเป็นเส้นสีเขียว สำหรับเส้นปัญหาของพี่วินเนี่ยจะให้ปัญหาคือมีกราฟขึ้นลงขึ้นลงตามระดับปี อย่างเช่นในปีเมื่อก่อนนี้คือมีปัญหาเยอะเนื่องจากครูยังไม่ค่อยเข้าใจมีเฉพาะครูแกนนำเท่านั้นที่เข้าใจถูกต้องไหมคะแล้วก็กราฟก็จะลงเรื่อยๆแล้ว
แม้แต่ครูแกนนำก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
แม้แต่ครูแกนนำก็ไม่เข้าใจในช่วงแรกๆ
เธอทำไมปี54ถึงแบบใกล้เคียงกับตอนแรกๆเลยอะคะ
และ เพราะว่าปี 54 นี่มีการย้ายเข้าย้าย
อันนี้เป็นเรื่องของการย้าย
อ๋อ
ออกของครูค่ะ อย่างเช่น
เลยเหมือน
มันก็เหมือน
ครูเนี่ย
เริ่มใหม่เลย
กับเริ่มต้นใหม่น้องน้ำมาปีประมาณ53 54
ตอน ค่ะ ปี 53เนี่ยกราฟลดลงเนื่องจากมีครูแกนนำมาให้ปลูกฝังละ
มันก็เหมือนกับเริ่มต้น
แต่พอปี 54ปุ๊บเขียนย้ายกันค่ะ เขียนย้ายปุ๊บจากที่เราลดลงมาแล้ว ก็เลยตัดก็เลยขึ้นไปอีก
มันก็เลยขึ้นไปอีก
เนื่องจากครูแกนนำกับครูที่ขยายผลออกไป
จะสังเกตว่าเยอะขึ้นไม่เยอะนะครับ
ค่ะ แล้วครูที่มาใหม่ ก็ยังไม่อย่างกับดิฉันเนี่ยมาปี 54ยังไม่
ยังไม่รู้ บรรจุแกนนำ
สองเส้นปะปะปะไปพบกัน เขาย้ายประมาณเท่าไหร่ ตุลาหรือว่าเมษา